สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาดูการยัดใยแก้วนะครับของร้านพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับวิธีการยัดเป็นยังไงดูนะครับ ยัดให้แบบจุกๆแน่นๆเต็มๆเลยนะครับนะให้เสียงมันออกมาแน่นๆเลยนะครับช่างสองคนก็กำลังยัดนะครับเป็นใยแก้วที่ทนความร้อนนะทนแรงอัดสูงนะครับสำหรับใยแก้วที่ร้านพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ นะก็มาดูขั้นตอนการทำนะครับทุกคน ขั้นตอนนี้ช่างก็เริ่มประกอบท่อกลับคืนนะครับ น็อตทุกตัวขันให้แน่นนะครับเช็คให้ท่อเนี่ย ก็เช็คยึดให้แน่นนะครับสำหรับคอท่อกับปลายท่อนะครับให้มันชิดกันมากที่สุดนะครับ ช่างเขาจะมีการดูแลในเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจนครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงที่อัดใยแก้วแล้วจะเป็นยังไงผมก็ลืมถ่ายตอนที่ยังไม่อัดใยแก้วนะครับอยากให้ฟังเสียงว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงครับท่อไทเทเนียมเดินสวยๆอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันครับ ออกเป็นโลกเลยแล้วเนี่ย แน่น ต้องไปสักพักนึงนะ